รุ่นนะ ถือว่าแบบเบา นิดนึงเด้อ มือพี่อะไรจิก
จี๊บ
นิดนึง นี่แหละออกแล้ว โอเคค่ะ ที่มันเจ็บเพราะว่ามันหยังเล็บมันแข็ง
อืม
เออเล็บมันแข็งแค่นี้เอง เนี่ยหมดแล้วเนี่ยโบเลยเห็นไหม
อืม
โบเลย
มันมีแค่นั้นแหละแต่อยากให้เอาออกเพราะมันแน่นตรงนั้น
ค่ะ ไหนหนัง เนี่ยที่มันปวดมันปวดหนังนี่เห็นไหม ปวดหนังค่ะ คือแบบที่ตัดแล้วมันมีซีสเนี่ยเพราะว่าหนักเล็บมันแข็งเพราะเวลาโดนครีมมันจะแบบแข็งมันก็เลยเจ็บ แต่ให้เข้าเนื้อบ่เข้าดอกโอเคแล้วนะแค่นี้เอง มาข้างนี้ตะแคงมาข้างๆ
เห็นอยู่
แคงใส่ข้างนี่
เห็นอยู่
เห็นอยู่ ใส่ข้างๆอื้อหือ ดูดิแน่นไม่แน่นอ่ะ แน่นไม่แน่นครีมไม่ลงอ่ะ
มันบ่ลง
นิดนึงค่ะ ครีมมาลงอ่ะ ดูดิ ความแน่นหลาย เนี่ยหมองมันปวด เนี่ยหมองมันปวด มันม้วนลงไปเลยไงเนี่ย นิดนึงจ้าโอเค เคลียร์มาถึง เนี่ยถ้าคนเคลียร์บ่อยนั่นมันก็ไปดันอยู่ข้างเทิง แค่นี้จบแล้วหมดแล้ว มือมันขบหนัง ขบหนังอยู่ข้างในค่ะ มีหนังกึดๆๆๆอยู่ข้างในเนี่ยแหละถ้าสมมุติว่าเอาออกบ่เบิดเนี่ยเจ้าก็สิไปปวดเดะนี่ อืม ขาด นี่ค่ะ นี่ค่ะแค่เนี้ย เจ้าก็สิไปปวดเดะนี่
ออกยัง
พอแล้ว
ออกแล้ววะเต๊ะโล่งแล้ว เบาแล้วเนาะโอเค กดลง